สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากการที่เราได้เรียนนะ เรียนรู้มาแต่ละวันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการทำศิลปะเพื่อคลายเครียดกันนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ เรามารู้จักคุณครูอีกหนึ่งคนนะคะ คือคุณครู
คุณครูแม่ก้อยค่ะ สุภัตตารามิชัยนะคะ เด็กๆจ๋าจำกันได้ไหมเอ่ย
ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นการพับกระดาษนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะมาพับโรงเรียนของเรา ซึ่งเราเรียนหน่วยประถมนิเทศ โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนอนุบาลพัตรีรมยาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เด็กๆเตรียมกระดาษนะคะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ อันนี้ที่คุณครูแม่ก้อยนะคะ คือกระดาษ เอ สี่ สีขาว ที่คุณครูให้เด็กๆใช้สีขาว เพราะว่าต้องการฝึกให้เด็กๆนะคะ ได้ระบายสี ฝึกกล้ามนิ้วมือ ฝึกสายตา รู้จักสีนะคะ ต่อจากกระดาษเสร็จแล้วก็จะมี สี อันนี้เป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆถนัดสีไม้ก็ใช้สีไม้ ถ้าเด็กๆถนัดสีเทียนก็ใช้สีเทียนนะคะ ต่อ จากสีเทียนก็จะมี อันนี้ก็คือกรรไกรนะคะ ไว้ตัดกระดาษนะคะ แล้วก็จะมีกาวลาเท็กซ์อีกหนึ่งอย่างนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่า เด็กๆอย่าลืมนะคะ เตรียมกระดาษ เอ สี่ ไว้เลยค่ะ ที่คุณครูสั่งไว้นะคะ มีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบโรงเรียนที่ใหญ่นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนำกระดาษ เอ สี่ มา แล้วก็พับ ดูวิธีการพับนะคะ จับมุมแหลม ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับลงไป แล้วก็รีดกระดาษให้เรียบ รีดกระดาษให้เรียบนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ พอรีดกระดาษเรียบเสร็จแล้ว อันนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็พับข้างล่าง พับด้านล่าง ส่วนนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ พับครึ่ง พับลงไปแล้วก็รีดกระดาษให้เรียบเหมือนเดิมนะ ถ้าเรามีมีด อันนี้ใช้มีดกรีด ตัดออกหรือกรรไกรตัดออก แต่เด็กๆของมีคมเด็กๆใช้ได้ไหมคะ เด็กๆยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมีดจะทำไมคะ บาดมือหรือกรรไกรเนี่ยต้องเป็นกรรไกรเด็กๆนะคะ อย่าเอากรรไกรผู้ใหญ่ อันนี้เด็กๆต้องให้ช่วยคุณให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย หรือว่าให้พี่ ใครมีพี่ก็ให้พี่ช่วยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ พอเราพับเสร็จแล้วเราก็ตัดกระดาษตามรอยที่เราพับ นะ ค่อยๆตัดให้ตรงนะคะ ส่วนนี้คือส่วนที่เราไม่ได้ใช้ อ่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สอง กลางกระดาษคลี่ออกมา เอานะ ดูแม่ก้อยนะคะ แล้วก็ทำไมคะ
พับครึ่งเลยค่ะ
อ่า พับครึ่ง
นี่นะคะ
พับเป็นรูปสี่เหลี่ยม
เอามุมนะคะ มุมใส่นะคะ
ผืนผ้านะคะ อ่า แล้วก็รีดออกมาให้เรียบเหมือนเดิม อ่า ต่อไปขั้นตอนต่อไปคือ กะ นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดเราอาจจะแบ่งครึ่งของกระดาษอันนี้ แบ่งครึ่งนะ กะไว้เป็นมุมตรงเนี้ย มุมแหลมๆ ให้รู้ว่านี่ตำแหน่งคือครึ่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กางออกมา กางออกมา เรากะดูตรงนี้ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองหรือเศษหนึ่งส่วนสาม เรากะให้สวยงาม เรากะเอาประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่งส่วนสาม เพื่อเนื้อที่ตรงกลางนะคะ จะได้มีอยู่นะคะ
แล้วก็พับเลยใช่ไหมคะคุณแม่จ๋า
ค่ะ แล้วก็พับลงไปเลยค่ะ รีดให้เรียบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันค่ะ พับให้เท่ากันนะคะ สองข้างนี้จะต้องทำไมคะ เท่ากัน ก้อยเท่ากันไหมคะ อ่า ถ้าไม่เท่ากันเราก็ทำไมคะ กะให้เท่ากันนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบ อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ทำยังไงเอ่ย อ่ากลางกระดาษตรงนี้นะ
นี่นะคะ
เอานิ้วสอดเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ทำไมคะ หักมุมตรงนี้ ให้เป็นสามเหลี่ยม อ่าแม่ก้อยหักเลยค่ะ
เหมือนหลังคาใช่ไหมวันคะ
จ้า
โหหลังคามาแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะได้เป็นหลังคาโรงเรียนแล้ว เห็นไหม หลังคามันก็จะทำไมคะ เป็นมุมแหลม
ว้า ว
อันนี้เป็นมุมแหลมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมออกมา อันนี้ได้หลังคาหนึ่ง ด้านแล้วนะคะ
อีกข้างหนึ่งค่ะ
ต่อไปด้านที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เอานิ้วสอดลงไปตรงกลาง แล้วก็พับมุม ให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม อ่า
ได้แล้วค่ะวันค่ะ
ออกมาเป็นอะไรคะแม่ก้อย เป็นอะไรแล้วเอ่ย
เป็นหลังคาเป็นโรงเรี
อ่า
ยน
เป็นหลังคาเป็นโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้สวยงามยังคะเด็กๆจ๋า
ยัง ยังไม่สวยเลยค่ะแม่มาค่ะ
เอายังไม่สวยงามเราทำยังไงดี ทำไงดี
เราต้อง
แม่ก้อยทำไงดีนะ
ทำยังไงนะ
ให้สวยงาม
ต้องวาดต่อเติมค่ะ
อ่า เราก็ต้องวาดต่อเติมออกมา ให้ โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่สวยงาม โดยใช้ดินสอ
จริง
อ่า วาดภาพต่อเติมลงไปเลยค่ะ อยากจะตกแต่งเป็นอะไรดีเนาะ
เดี๋ยวจะวาดหลังคา
อ้าว อยากจะวาดหลังคา
ต่อหลังคามาตรงนี้
อ่า ทำเลยนะจ๊ะ
อย่างนี้ค่ะ
อ่า เป็นหลังคาบ้านแล้ว
แล้วโรงเรียนก็ต้องมีประตู
ประตูโรงเรียนเหรอจ๊ะ อ่าประตูโรงเรียน
ประตูค่ะประตูเข้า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 
อ่าประตูทางเข้าโรงเรียน เสร็จแล้ว
ก็ต้องมีหน้าต่างค่ะ
อ๋อมีหน้าต่างเอาไว้ทำไมจ๊ะ
เอาไว้เปิดให้ลมเข้ามาเย็นๆเลย
อ่า ให้รับอากาศเย็นๆ รับอากาศที่บริสุทธิ์ เพราะโรงเรียนเรามีอะไรเยอะนะ
มีต้นไม้เยอะค่ะ
อ่า มีต้นไม้เยอะเพื่อจะถ่ายเทอากาศที่บริสุทธิ์เข้ามาสู่ร่างกายเรา เราก็จะได้รับก๊าซออกซิเจนเป็นไงคะ เยอะไปหมดเลย
นี่
อ่า พอได้หน้าต่างแล้ว พอยังคะ
เดี๋ยวจะเติมหลังคา
ยังยังยังไม่พอ อ่าแม่ก้อยบอกว่าอยากเติมหลังคาให้สีมันทำไมคะ สวยๆนะคะ จะเติมอะไรอีกไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ
ยังไม่สวยเลยต้องระบายสีค่ะ
อ่าต้องระบายสีให้สวยงาม อ่า เดี๋ยวเราก็ลงมือระบายสี นะคะ
ตามใจชอบเด็กๆเลยนะคะเด็กอยากได้สีไหนก็ระบายให้สวยงามเลยนะคะ ระบายสีตามใจชอบของเด็กๆเลยอาจจะเอาประตูสีส้มนะคะแม่ก้อยชอบประตูสีส้มแม่ก้อยก็เอาประตูสีส้มแม่ก้อยก็จะระบายสีนะคะ อืมก็จะตกเลย
ตอนนี้แม่ก้อยกำลังระบายสีอยู่นะคะ เพราะว่าแม่ก้อยชอบประตูโรงเรียนสีส้มค่ะ เพื่อสีจะได้ทำไมคะ สดใสแล้วก็สวยงามมองเห็นโรงเรียนมาแต่ไกลเลยค่ะ อย่างนี้นะคะแม่ชอบบอกแม่ก้อยบอกว่า ชอบสีส้ม ชอบสีที่สดใสนะคะ
แม่ก็ชอบสีสดใสมากๆเลย
อ่า ต่อจากประตูสีส้มเสร็จแล้วแม่ก้อยจะเอาสีอะไรอีกจ๊ะ
จ้า
อ่า สวยไหมคะ
แม่ก็จะเอาโรงเรียนสีสีฟ้าค่ะแม่บ้านค่ะ
เด็กๆว่าสวยไหมคะ อ๋อ แม่ก้อยจะเอาสีฟ้า อ้าว ใช้สีฟ้า ระบายอะไรเอ่ย
สีฟ้าสีน้ำเงินแม่ก็จะระบายที่หลังคานะคะ
อ่า หลังคาสีฟ้านะคะ แม่ก้อยก็จะระบายลงไป ใช้สีฟ้าระบายเป็นหลังคาโรงเรียนค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าเราเอาสีอ่อนๆเนี่ย เราก็จะเห็นสีมันทำไมคะ
สีมันก็ไม่สวยไม่สด่ค่ะ
อา สีไม่สดใส สีไม่สวย แม่ก้อยบอกว่าชอบสีสดใสค่ะ ออกมาแล้วสีจะทำไมคะ
จะสวยมากเลยค่ะ
จะสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็จะระบายเข้มๆเลย
เอาละ เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยระบายด้วยก็ได้ค่ะ เป็นการฝึกกล้ามนิ้วมือของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเด็กๆอยู่บ้านปิดเทอมมานานอาจจะกล้ามนิ้วมืออาจจะทำไมคะ ไม่แข็งแรง กล้ามนิ้วมืออาจจะทำไมคะ อ่อนแอ อ่า บางคนลืมท่าจับดินสอ ลืมท่าจับสีแล้ว เอ๊ะ เขาจะระบายสียังไงนะ ให้สวยงามดีนะคะ เอาละ เสร็จแล้ว แม่ก้อยระบายหลังคาเป็นสี
น้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินนะคะ ดูสิสวยไหมเอ่ย อ่า
จ้า
สวยไหมคะ เด็กๆชอบไหมเอ่ย เด็กๆไม่จำเป็นต้องระบายสีเดียวกับแม่ก้อยก็ได้ เด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆก็ระบายสีที่เด็กๆทำไมคะ เด็กๆชอบค่ะ
ตามใจเด็กๆเลยค่ะ
ตามใจเลยค่ะ ต่อไปแม่ก้อยจะระบายสีอะไรอีกเอ่ย
แล้วก็จะระบายสีเขียว
อ่า แม่ก้อยชอบสีเขียว
หลังคาแม่ก็มีหลายสี
อ่า แม่ก้อยก็
ก็ชอบหลายสีค่ะ
แม่ก้อยก็จะระบายสีเขียวลงไป
แม่ก็ระบาย ระบายหลังคาเป็นสีเรนโบว์ค่ะ
<laughs>
เป็นสายรุ้งเลยค่ะ
อ่า อันนี้เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายได้ตามใจชอบนะคะ อันนี้แม่ก้อยก็ชอบสีเขียว ชอบหลายๆสี ชอบหลากสี สีก็จะได้ทำไมคะ
สดใสสวยงาม
อ่า นี่นะคะ ก้อยบอกสีเขียวหนูชอบมากเลย สีเขียวเป็นสีธรรมชาติเหมือนต้นอะไรลูก เหมือนต้นไม้
ต้นไม้ค่ะ
มองเห็นก็เป็นสีเหมือนธรรมชาติ มองไปก็จะดูร่มรื่น สวยไหมคะเด็กๆจ๊ะ อ้าว ต่อไป แม่ก้อยจะเอาสีอะไรอีกเนาะ เอาละ แม่ก้อยจะเอาสีแดง โอ้โห ตัดกับสีอะไรลูก
กับสีเขียวค่ะ
ตัดกับสีเขียวเลย โอ้โห แม่ก้อยที่ชอบสีสดใสมากๆเลย
ก็ชอบสีสดใสแม่ก้อยก็ระบายแบบ
อ่า แม่ก้อยก็ระบายสีแดงลงไปนะคะ สีแดงเป็นสีที่ร้อนแรงนะคะ
ว้าว
เอาละ ต่อไป แม่ก้อยชอบสีอะไรอีกเนาะ
สีชมพูค่ะ
อ่า สีชมพูนะคะ สีชมพูเป็นสีที่ เย็นเย็น มองแล้วทำไมคะ สบายตานะคะ เอาละ แม่ก้อยระบายสีชมพูแล้ว สวยไหมเนาะ เด็กๆชอบสีเหมือนแม่ก้อยไหมคะ
เด็กๆจะทำได้สวยกว่าแม่ก้อยอีกนะคะ
โอ้โห แม่ก้อยก็ระบายสีได้สวยมากเล่ย
นี
โอ้โห โรงเรียนแม่ก้อยหลากสีเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อ่า ต่อไป แม่ก้อยจะระบายอะไรอีกเนาะ
แม่ก็จะระบาย ผนังโรงเรียน
เอาละ ดูสิแม่ก้อยเอาผนังโรงเรียนสีอะไร
สีแด ง
แดงนะจ๊ะ แม่ก้อยชอบสีร้อนแรงมากเลย
แล้วก็ชอบสีแดงแดงสีสดใส
อ่า สีสดใสเลยนะคะ สีสวยมากเลย อ่ะ ระบาย ระบายสีแดงลงไป เป็นฝาผนัง โรงเรียนอนุบาลพัตรีรมยาสีแดงจ้ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดเทอมมาเด็กๆจะเห็นโรงเรียนแม่ก้อยเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
แม่ก็เปลี่ยนสีโรงเรียน
อ่า แม่ก้อยเปลี่ยนสีโรงเรียนใหม่แล้ว เด็กๆชอบสีไหนเด็กๆก็ระบายสีที่เด็กๆชอบลงไปเลยค่ะ เอาละ เสร็จหรือยังเออ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เอาละ ดูสิแม่ก้อยระบายสีสวยไหม
ของแม่ก็ของเด็กๆของใครจะสวยกว่ากันนะ โรงเรียนใครจะสวยกว่ากันนะ เดี๋ยวเรามาแข่งกันนะ ของใครจะสวยกว่ากันเอ่ย ฟึบ
โอ้สวยไหมคะ สวยจังเลย โรงเรียนแม่ก้อยสวยมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า พอตกแต่งโรงเรียนเสร็จแล้ว เราก็เอามา
ปิดแปะแต่ตรงนี้ค่ะ
อ่าแปะออกมาตรงนี้นะ เป็นรูปโรงเรียนที่ฉันรัก คือโรงเรียนอนุบาลพัตรีรม
ยา
ยา สวยไหมคะแม่ก้อย
สวยมากเลยค่ะ
แม่ก้อยชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่า ทีนี้พอเด็กๆแปะเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็อยากตกแต่งโรงเรียนของเราเนี่ยให้สวยงาม ก็โดยการนำภาพ มาทำไมคะ มาตัดแล้วก็แปะลงไปตามนี้มีภาพอะไรมั่ง
หรือเด็กๆวาดก็ได้หรืออยากจะวาดเลยวาดตัวเองวาดคุณครูใส่ก็ได้นะคะ
อ่า ถ้าใครวาดรูปเก่งนะ เด็กๆก็สามารถที่จะวาดรูปลงไปได้ อันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆวาด อันนี้คือน้องเกียร์นะคะ น้องเกียร์เนี่ยเขาได้รับ อันนี้การตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คุณครูแม่วันก็ให้เขาวาดออกมา อันนี้เขาสามารถวาดเป็นเด็กๆในโรงเรียนเนี่ยมีเยอะเลยสวยไหมคะ
โอ้โห มีเพื่อนเยอะเลยนะคะแม่วันค่ะ
อ่า มีเพื่อนเยอะแยะเลย แล้วก็มีเสาธง
ธงชาติด้วยค่ะ
อ่า มีธงชาติ
มีนกบินด้วย
อ่า มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีพระ
ถ้าเด็กอยากจะวาดสระว่ายน้ำเข้าไปได้ไหมคะแม่วันค่ะ
ได้ค่ะ เด็กๆก็ดูเลยตรงไหนที่เด็กๆชอบ
ใช่
เด็กๆก็วาดลงไปได้เลย
ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราก็มีสระว่ายน้ำนะ
อ่า อันนี้เป็นไงคะ เด็กๆชอบไหมคะ สนุกไหมคะ อ่า อันนี้ อ่า อันนี้คือจบการเรียนของหน่วยนะคะ เอ่อ ประถมนิเทศนะคะ เราได้ทำศิลปะเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของเราเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ใบงานอันนี้เด็กๆอย่านำไปทิ้งนะคะ เก็บสะสมไว้แล้วก็เอามาส่งคุณครูนะคะ จะใส่เป็นแฟ้มผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ ไว้เจอกัน สัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าเด็กๆก็จะมี กิจกรรมที่สนุกสนานที่เด็กๆชอบมากเลย ก็คืออุปกรณ์อันแรก คืออะไรเอ่ย ดูที่แม่ก้อยนะ คืออะไรคะ
คืออะไรคะ
สีอะไรลูก สีน้ำ
สีน้ำค่ะ
อ่า มีสีน้ำนะคะ แล้วก็มี
แฟ
คืออะไรลูก ภูกันนะคะ แล้วก็ ที่ระบายสีคือจาน แต่อันนี้นะมันเล็กไปนะคะ ต้องเป็น จานหรือชามที่ใหญ่ๆ เพราะว่าเราจะมาพิมพ์ภาพจากมือนะ
มือเรานะคะ
เอาอุปกรณ์ที่ใส่สีลงไปเราสามารถเอามือเนี่ยทาบลงไปได้นะคะ เด็กๆเตรียมไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยว สัปดาห์หน้าเราจะทำไมนะ เราจะมาทำศิลปะกันนะ โดยใช้สี
นี้ใช่ไหมคะ
พิมพ์ภาพจากนิ้วมือที่แม่ก้อยทำให้ดู
อยากทำไหมเอ่ย
อ่า เด็กๆก็จะได้สนุกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆที่บ้านด้วยนะคะ
ถ้าเด็กอยากทำแล้วนะคะ เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ